นี่คือการเอาชีวิตรอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในโลก Minecraft ปกตินั่นแหละ ซึ่งจากที่ทุกคนเห็นเนี่ยมันก็คงไม่ปกติแน่นอนนะครับ เพราะมันจะเกิดอะไรขึ้นล่ะ ถ้าน้องเจนนี่ที่ทุกคนรู้จักเนี่ยมันกลับออกตามล่าและล้างแค้นผู้เล่นซะเอง ใช่ครับ นี่มันโคตรจะไม่ปกติเลย แล้วถ้าถามว่าพวกมันมาจากไหนน่ะเหรอ บางครั้งที่คุณกำลังทำอะไรอยู่ตัวคนเดียว เงาๆและไม่มีเพื่อนในยามตอนกลางคืน พวกมันจะไม่ปล่อยให้คุณได้อยู่แบบโดดเดี่ยวแน่นอนครับ หน้าที่ของน้องเจนนี่นั่นก็คือทำให้ผู้เล่นมีความสุขยังไงล่ะ แต่ถ้าว่าความสุขของคนเราไม่เหมือนกันนะสิ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่การเอาชีวิตรอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในโลกเจนนี่ที่บิดเบี้ยว ให้เสียงภาษาไทยโดยกูเอง เอาล่ะก็ขอตั้งชื่อโลกว่าเจนนี่เลยแล้วกันนะครับ ถือว่าน้องอาจจะไม่โกรธเรานะครับ ถ้าได้เจอขึ้นมา นี่ก็เป็นครั้งแรกของผมด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง เอาละไปลุยกัน แต่บอกได้คำเดียวเลยว่าถ้าเกิดผมอยู่คนเดียวก็ไม่ต้องมาเป็นเพื่อนกูสำหรับใครที่ยังไม่รู้จักนะครับว่า mod เจนนี่นี่คืออะไรนะฮะ มันก็คือ mod อันนึงนี่แหละที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนี้ก็อย่าไปหาเล่นละกัน ถือว่าผมเตือนละกันแล้วนะ เอาละฮะเราสร้างโลกกันเสร็จแล้วนะครับ แต่สิ่งที่เราลืมไปเลยเนี่ยก็คือลืมเปิด shader นะครับ เขาใหม่เขาใหม่โอเค ตอนนี้ดูเหมือนว่าภาพจะสมจริงขึ้นเยอะเลย ก็สำหรับซีรีส์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้นะครับ น้องเจนนี่เนี่ยจะมาในธีมรูปแบบของ Cave Dweller นะครับ หรือว่าเป็นผู้อาศัยที่อยู่ในถ้ำ ถ้าทุกคนเคยดูของต่างชาติมาเนี่ยก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่ามันเป็นยังไง แต่ทีนี้นะครับมันก็มีคนไปดัดแปลงไฟล์ mod นะครับให้กลายเป็นน้องเจนนี่ที่อยู่ในรูปร่างที่บิดเบี้ยวมากๆเลยนะครับ แถมยังมีเสียงเฉพาะตัวด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเดินหรือว่าเวลาที่น้องเจอเราเนี่ยก็จะมีเสียงแบบเป็นเอกลักษณ์มากครับ และแน่นอนครับแค่วันแรกก็โชคร้ายเลยนะฮะ เฮ้ย เมื่อกี้เหมือนผมเห็น โอ้ชิดไม่เงยมาได้ไงวะเนี่ย เฮ้ย โอ้ ถ้าเป็นอย่างนี้หมายความว่าน้องเกิดมาตั้งนานแล้วนะครับ คือ Cave Dweller เนี่ยมันจะมีระยะการออกไล่ล่าของมันนะครับ ซึ่งถ้ามันหมดเวลาเนี่ยมันก็จะไปจากเรานะฮะ ถือว่าเราโชคดีมากๆนะครับที่มันมารอเราตั้งนานแล้วนี่คือวันแรกของผมนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าจะเอาชีวิตรอดครบไหม โอ้ my god หรือเราต้องควรที่จะอยู่ห่างๆถ้ำเอาไว้นะครับ ได้อุปกรณ์พื้นฐานในการเอาชีวิตรอดแล้วครับ ไปกันต่อฮะ อย่างที่ทุกคนรู้นะครับว่า Cave Dweller เนี่ยจะเป็น mod ถ้าเกิดแปลเป็นไทยเนี่ยคือผู้อาศัยอยู่ในถ้ำใช่ไหมครับ ซึ่งตัว original ของมันเนี่ยก็คือมันจะวิ่งไวกว่าผู้เล่นมากเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูไอเดียการสร้างบ้านเพื่อเอาชีวิตรอดจากพวกมันนะครับ เนื่องจากมันวิ่งเร็วมากนะครับ แล้วก็ไม่ได้อยากตายบ่อยผมก็เลยลง mod parkour มาด้วยนะครับ และตอนนี้คือเรากำลังตามหาหมู่บ้านอยู่ และที่สำคัญผมก็เพิ่ม mod ปืนที่สมจริงเข้ามาอีกด้วย น้องเจนนี่ก็เจนนี่เถอะ หลังจากที่เดินทางแล้วก็หาของไปหลายชั่วโมงนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กลาง biome forest เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และผมก็ได้ออกลาดตระเวนนะครับตามหาถ้ำที่อยู่ใกล้ที่สุดเพื่อที่เราจะได้เจอมันและก็ศึกษานะครับ แต่ว่าบังเอิญมาเจอหมู่บ้านซะก่อนนี่สิ แต่ไม่เป็นไรครับยังดีครับที่ว่าหมู่บ้านเนี่ยยังมีถ้ำ dungeon ที่ใหญ่มากๆรอเราอยู่ข้างหน้านะครับ เพราะว่าเราลง mod ปืนมาด้วยในอนาคตเนี่ยคือเราจะต้องจัดการมันให้ได้นะครับ ระหว่างนี้ก็อาจจะต้องยอมยอมมันไปก่อน โอเค หวังว่าจะไม่เจอตอนนี้นะ โอ้เป็นถ้ำที่ใหญ่มากครับ เอาไว้เดี๋ยวเรามาลงสำรวจกันนะครับตอนนี้เรารีบกลับไปหมู่บ้านก่อนและผมก็เลือกบ้านหลังนี้ละกันครับว่ามันใหญ่ดีแหละไม่ใช่อะไรหรอกโอเคครับอย่าลืมปิดประตูแล้วก็ของในกล่องไม่ได้เลยว่ะเอ้ย มาได้ไงวะเหี้ยอุ้ย เฮ้ยมันยังไม่เห็นเรา โอเคเราตัดสินใจถูกมากเลยครับที่มายังหมู่บ้านนะครับ เฮ้ยมันโดนจัดการง่ายๆนะครับมีบอดี้การ์ด villager เนี่ยกับ golem นะครับช่วยกัน oh my god คือมันแอบสะกดรอยตามเราจากถ้ำนะครับผมว่าเรารีบไปหาเตียงกันดีกว่าเพราะตอนนี้เรา อยู่ใกล้ถ้ำมากเลยนะ เฮ้ย เห็นได้ไงวะ อุตส่าห์จะแกล้งไม่เห็นแล้วโอ้ไม่นะเราโดนสะกดรอยตาม มันดูหน้ากันชัดๆครับว่าใช่น้องเจนนี่หรือเปล่า หวังว่ามันจะนั่งเรือเรานะ ชิบหายแล้วไงน้องมองมองค้างเลยทีนี้เราต้องห้ามหันหลังเด็ดขาดนะครับถ้าหันหลังเมื่อไหร่มันตามเลยนะ เฮ้ยนั่นไงไม่วิ่งไม่วิ่งตามจริงด้วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหยุด โอ้โห creeper ก็มาอีก อืมโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย golem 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 นั่นแหละเอามันเอามันให้ลง โอ้ยดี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 มากเลยเราเลือกหมู่บ้านได้ถูกที่มาก โอ้ย นึกว่าจะโดนซะแล้วคือปกติมันไม่ใช่เกิดข้างบนแบบนี้ไม่ใช่หรอวะหรือว่ามันเขาปรับมาให้มันเกิดในที่มืดด้วยใครที่อยากลองเอาไปเล่นดูก็ลองตามหาได้นะครับ mod ชื่อว่า Jenny Develer นะครับถ้าเป็นไม่ได้ก็ให้ให้รีบนอนก่อนนะครับตอนเช้านี่คือสบายใจได้แน่นอนเหมือนอารมณ์ดูหนังผีเลยครับและค่ำคืนนึงก็ได้ผ่านไปอย่างรวดเร็วนะครับไหนเพื่อนๆคนไหนที่ดูถึงตอนนี้แล้วนะครับลองคอมเมนต์ว่ามาแล้วให้หน่อยนะครับเดี๋ยวจะไปตอบกลับทุกคอมเมนต์เลยนะมีขนมปังอยู่ไม่กี่ก้อนก็เดี๋ยวเราจะไม่สร้างบ้านอยู่แถวนี้นะครับเพราะว่ามันคงจะง่ายเกินไปถ้าเกิดมีการ villager และ golem ปกป้องเราแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราคงจะต้องไปเอาชีวิตรอดอยู่คนเดียวตอนนี้ก็พักหายใจเล่นแบบชิลๆเหมือน Minecraft ปกติไปซะก่อนนะครับเดี๋ยวปล่อยให้เวลาตอนกลางคืนเนี่ยมันทำหน้าที่ของมันไปไปดูกันว่าเราจะได้อะไรจากหมู่บ้านนี้บ้าง Let's go ถ้าอยากให้มันท้าทายจริงๆเนี่ยเราจะต้องไม่ทำฟาร์มไม่ทำอะไรเลยนะครับก็เลยต้องมาหาอาหารให้เยอะนิดนึงเดี๋ยวเราจะลงไปอยู่ในเหมืองแล้วก็ตามหาน้องนะครับแล้วก็สร้างกับดักทางเดินบนบ้านอะไรแบบนี้เอาไว้สู้กับน้องด้วยเราจะไม่มาเอาชีวิตรอดแบบชิวๆอุ้ยแม่งเอ้ย <laughs> ตกใจโอ้ยเป็นแม่มดเหรอ อืม อืมโอเคครับตรงนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นถ้ำอันนึงนะครับที่ลึกมากๆเลยฟังจากเสียงเท้ายูเยียยูเยียอยู่ข้างล่างนะครับแต่เสียงของเจนนี่เดเวลเลอร์เนี่ยจะเป็นเสียงที่เวลาเดินเนี่ยจะคล้ายๆกับสลามนะครับ ก็เดี๋ยวเราหาทางลงไปข้างล่างกันจริงๆให้ผมแนะนำเนี่ยคือเราไม่ควรที่จะลงไปตอนที่เรายังไม่มีของอะไรเยอะนะครับเดี๋ยวก็ต้องเก่งปากัวในระดับหนึ่งเลยถึงจะลงไปสู้กับน้องได้ในในช่วงต้นเกมนะซึ่งแน่นอนครับผมไม่กลัวหรอกฮะเพราะว่าผมวิ่งไวตอนนี้เราจะต้องขอเบาเสียง music background นิดนึงนะครับ เพราะว่าเราจะต้องตั้งใจฟังให้ดีๆนะฮะ ไม่แน่คุณอาจจะเป็นเหยื่อรายต่อไปได้เลยถ้ามันเจอแล้วคุณไม่รู้สึกตัว ตอนนี้ก็ได้เวลาที่จะ craft โล่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว อ่ะเฮ้ย เฮ้ย นั่นไง โอ้ไม่เงยเห็นอีกแล้วว่ะ โอเคตอนนี้คือเราต้องห้ามให้ละสายตาไม่ชิบหายแล้วไง คือถ้าเกิดเราหันหลังให้น้องหรืออะไรเนี่ยมันจะมาตามล่าเราเลยนะครับแถมมันสามารถคลานแล้วก็ปีนป่ายได้ด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเราต้องลองสู้กันดูสักครั้งว่าโอ้โหหน้าตายังหลอนเลยอะ โอ้โหมันไม่ใช่เจนนี่ที่เรารู้จักนะครับ เฮ้ยขนลุกอยู่นะเนี่ย โอ้โห เอาไงดีวะ ต้องค่อยๆลงนะครับต่อบล็อกลง อุ้ยอุ้ยแม่งขึ้นมาได้ด้วยอะ ไงวะ ตีไม่ได้ด้วยไง แขนแขนยาวมากอย่างกับ Slender Man อุ้ยอุ้ยทุกคนเห็นเห็นไหมมันมีกิฟติดอยู่บนหัวด้วยเหมือนเป็นดอกไม้อะ นี่คือยืนยันแล้วนะครับว่าเป็นเจนนี่จริงๆโอเคดูเหมือนว่ามันจะติดนะครับเสร็จผมดิ อืมอุ้ยหนีด้วยว่ะ ฉลาดนะเนี่ย เฮ้ย ผมไม่ต้องอุ้ยชิบหายละแม่งเอ้ยไปแล้ว เฮ้ย อุ้ย เสียงเงียบไปแล้วเดี๋ยวก่อนนะ โอ้ โชคดี ไม่งั้นตายแน่นอนโอ้โอ้สร้างไว้ก่อนสร้างอย่างนี้ไว้ก่อนนะครับกันตัวอะไรที่มันคลานขึ้นมาได้ต้องทำขอบๆไว้แบบนี้โอเคพักกินขนมปังหน่อย โอ้ อย่าลืมฮะเราจะต้องคราฟปืนด้วยเราจะต้องหาแร่กันต่อครับคุณผู้ชมตอนนี้คือเราอยู่ในจุดที่อันตรายที่สุดเลยฮะเราอยู่ในถ้ำครับเดี๋ยวระหว่างเราขุดแร่ไปสักพักเนี่ยผมว่าเราจะต้องสร้างบ้านเล็กๆไว้ข้างล่างครับเวลาเจอน้องเจนนี่จะได้หนีเข้าบ้านนะและบ้านนะครับก็ต้องห้ามมีรูแม้แต่บล็อกเดียวเด็ดขาดเลย เฮ้ย diamond โอเคเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่มีนะต้องฟังเสียงดีๆเดี๋ยวเราจะสร้างบ้านกันแบบง่ายๆก่อนเอาแบบนี่ทำเป็นทรงประตูขึ้นมาแล้วปิดข้างหลังวางไฟไว้ก่อนแล้วก็ขุดเข้าไปเลยครับ โอ้โห ทำเป็นห้องเล็กๆพออยู่นะฮะต้องรีบครับไม่งั้นอันตรายมากตอนนี้เราไม่รู้นะครับว่ามันมีอะไรอยู่บ้างเออเดี๋ยวผมต้องทำ pickaxe เหล็กก่อนฮะทำเตาเผาเผาเหล็กระหว่างนี้ครับแล้วก็เดี๋ยวจะขยายห้องให้ใหญ่อีกนิดนึงนะครับทำไงก็ได้ฮะที่ทำให้คุณไม่ใกล้กำแพงเกินไปไม่งั้นมันจะตีทะลุกำแพงมาได้ด้วยนี่บอก trick การเอาชีวิตรอดหมดทุกอย่างคือตอนนี้ผมรู้สึกแบบขนลุกมากเลยคือไม่ได้เล่นมุกปวดขี้อะไรนะแต่ว่าแบบหน้าตามันน่าเกลียดมากอ่ะมันเป็นในลักษณะที่เหมือนสตีฟบิดเบี้ยวอ่ะถ้าเกิดทุกคนจำได้เนี่ยคลิปที่ผมทำเลยครับฝันร้ายสตีฟที่บิดเบี้ยวเนี่ยใครเคยดูบ้างลองคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับคืออันนั้นน่ะอันนั้นน่ะสำหรับผมคือหน้าตามันน่ากลัวมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเสียงอะไรแต่อันนี้จะเป็นแบบบิดเบี้ยวในเวอร์ชั่นผู้หญิงนะครับแล้วก็เป็นตัวละครที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีอย่างน้องเจนนี่นะครับความน่ากลัวเนี่ยก็พอๆกันเลยนะครับแต่ละตัวเนี่ยต่างกันไปนะครับอย่างเจนนี่เนี่ยจะมีความสามารถพิเศษหน่อยหนึ่งก็คือน้องเนี่ยสามารถปีนกำแพงได้ดัดตัวมุดผ่านบล็อกเดียวก็ได้นะครับแต่ตัวสตีฟเนี่ยสตีฟที่บิดเบี้ยวเนี่ยมันจะทำได้แค่แบบวิ่งจู่โจมเรานะครับแล้วก็จะอึดกว่าแล้วก็เสียงดังอุ้ยเฮียอะไรไง โอ้กำลัง มันเห็นเราได้ไงอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ นี่ไงกูลืมลืมเพิ่งพูดไปว่ามุดได้ชิบหายเลยครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันเพิ่งมากว่ามันจะไปอีกนานเลยครับโอ้โหต่อบล็อกไม่ทันแน่ครับจังหวะนี้ต่อบล็อกไม่ได้โอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยแม่งเราต้องกลับบ้านครับต้องอุดประตูบ้านโอ้ยเมื่อกี้กูเพิ่งพูดไปว่าไม่ขุดบล็อกหนึ่งเอ้ย โอเค เฮ้ย เสียงเงียบไปแล้วไปหรือยังวะ หรือมึงแอบ แอบ jump scare เราแน่เลย ทำหน้าต่างดีกว่า เออแล้วอีกอย่างหนึ่งคือมันพังของไม่ได้ใช่ปะ โอเคครับแปะหน้าต่างไว้อย่างนี้ แล้วก็เออรู้สึกไม่ค่อยดีเลยตอนนี้ โอเคน่าจะไปจริงๆแล้วแหละครับ เนาะ โอ้ย โอ้ยเกือบแล้วครับเมื่อกี้คือตายได้แต่ว่ายังยังไหวอยู่ ยังไหวพริบได้อยู่ <laughs> เดินล่อออกไปนะครับน้องหนีเข้ามาแล้วก็หนีออกไป โอ้อันตรายว่ะไม่รู้ว่าจะได้คราฟปืนก่อนไหมครับรอดูกันฮะว่าเราจะมีชีวิตรอดกลับไปยืนบนพื้นแผ่นดินหรือเปล่า เออ รู้สึกว่าซอมบี้นี่มันกลายเป็นตุ๊กตาน่ารักไปเลยนะครับพอเจออะไรแปลกๆเขา <laughs> เจอสิ่งมีชีวิตที่บิดเบี้ยวแล้วแบบ monster ธรรมดานี่มันกลายเป็นน่ารักไปเลยโอเคเดี๋ยวเราต้องออกเดินทางกันต่อแล้วนะครับเพราะว่าเรายังไม่ได้สร้างฐานทัพของเฮ้ย มันพยายามมุดโอ้ เออ โอ้อุ้ยแม่งตี <laughs> ตีได้ด้วย โอ้ย นี่เรามีปืนก่อนนะถ้ามีนะเจอแน่ไปเดี๋ยวรอน้องไปแล้วรอบนี้เราวิ่งยาวเลยนะครับก่อนที่มันจะมากันอีก เออ เฮ้ย อยู่อีกแล้วชิบหายแล้วไงไปแล้ว โอเคครับเราต่อบล็อกอย่างนี้ปลอดภัยกว่าเยอะเลยครับตอนนี้เป็นตอนเช้าด้วยสบายใจหน่อยแต่เรามาอยู่ที่ไหนวะเนี่ยโอเคครับตอนนี้เดี๋ยวจะมาสร้างฐานทัพเรากันนะครับก็จะเป็นเกาะกลางน้ำเล็กๆนะครับปกติ monster ไม่ดีเนี่ยว่ายน้ำช้าใช่ไหมครับแต่ว่าน้องเจนนี่นี่ว่ายน้ำโคตรเร็วเลยบอกไว้ก่อนเฮ้ย ทุกคนครับ ใครไปปักไฟไว้ตรงนั้นวะ เฮ้ยเฮียตกใจโอ้ โอ้ย เฮียแล้วไงยังไม่ทันสร้างบ้านเฮ้ยเดี๋ยวก่อน อุ้ยเสียงมันวิ่งมา อะไรอะ ปกติมันอยู่แต่ในถ้ำไม่ใช่เหรอ โอ้ น้องยืนนิ่งว่ะ ยืนนิ่งเหรอ อะยึกกี้เจ็บดิ ไม่มีปืนมีแต่ธนู เอาลูกกระสุนหมด มาฮะ ลองสู้กันดู รอบนี้ผมว่าไหวครับ มันไม่ได้อึดอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่แค่มันตีแรงด้วย โอ้โห หน้าตานี่คือ ไม่ได้เลยว่ะ ผมสยองกิ้วๆเลย ตีได้ไหมวะ อือหือ นี่ไม่ใช่ น้องเจนนี่ที่เรารู้จัก โอ้ และอย่าปล่อยเวลาตอนเช้าของคุณให้ไร้ประโยชน์นะครับ นั่นเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ดีๆ เพราะฉะนั้นเราจะสร้างทางขึ้นบ้านเราเป็นแบบนี้นะครับ เป็นเหมือนเขาวงกตขึ้นไป เป็นหอคอย แล้วมาดูว่ามันจะตามเรามาได้จริงๆหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะไปสร้างห้องใต้ดินอีกด้วยนะ เอาเป็นแบบว่าเอาไว้สู้กับมันโดยเฉพาะเลย เพราะว่าหลังๆเนี่ยมันเริ่มเยอะแล้วนะครับ เผื่อจู๊ข้างบนไม่ได้ใช่ไหม จู๊ข้างล่างต่อนะฮะ มาอีกตัวเลยครับ โอเค อูวิว อูวิวแล้ว อูวิวแล้ววิ่งมาแน่ ลองดูครับ จะได้ผลหรือเปล่า สมมติปลากัวของเรานี่คือกระโดดข้ามรั้วได้ อุ๊ย อุ๊ย มันไม่ฉลาดว่ะ มันขึ้นบันไดยังไม่เป็นเลย ว้าวว้าว เสียงมันเดินเหมือนสลามเลยนะครับ โอเค ผมว่าน่าจะไม่มีอะไรแล้วล่ะฮะ เดี๋ยวมันคงจะไปของมันเองแหละมั้ง เฮ้ย มันขึ้นมาไม่เป็นว่ะ โอ้ easy เลยอย่างนี้ เฮ้ยเฮ้ย ไม่ขึ้นอย่างนี้ <laughs> อุ้ย โอเค มันมันตก มันตก โอ้ โห โอ้ย มันปีนได้จริงๆว่ะ โอ้แล้วมันกรีดก่อนไปด้วย และในระหว่างที่เรามาจัดการ iron golem นะครับ เพื่อหาเหล็กให้ได้เยอะที่สุดเนี่ย ก็มีเรื่องราวแปลกๆมากมายเกิดขึ้นหลังจากนี้อีกเยอะมากๆเลยนะครับ คือมันเกิดมีคนที่สะกดรอยตามเรานะครับ แต่ว่าไม่มีเพศ ซึ่งอันเนี้ยผมบอกเลยเลยว่าน่ากลัวมาก และผมไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อนเลยนะครับ อารมณ์เหมือนเป็นคนชุดสีดำแต่ใส่หน้ากาก ซึ่งตอนแรกเนี่ยที่ผมเจอเขานะครับ ก็คือระหว่างที่เรากำลังหารูนะครับ ลงไปใน dungeon เนี่ยเพื่อไปหาแร่เหล็กอะไรแบบนี้นะครับก็เป็นทางที่คดเคี้ยวมากเลย แต่พอขุดแร่ไม่ทันไรนะครับ ก็ปรากฏว่าเราเจอป้ายชื่อบนหัวนะครับ ซึ่งเราไม่ได้เปิดเซิร์ฟไม่ได้อะไรนะครับ เราเล่นคนเดียว ซึ่งผมก็ไม่ได้สังเกตอะไรนะครับ เพิ่งมาเห็นตอนตัดคลิป พระอาทิตย์ก็เริ่มตกดินแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจัด golem ตัวนี้เสร็จก็ เฮ้ย เหี้ยอะไรวะน่ะ นี่มันถืออะไรอะ ถือไม้เหรอ ถือไม้มาตีหัวเราเหรอ ถือขวานเหล็ก อุ้ย หายไปแล้ว มันคงจะดีสักกว่าถ้าเรามีเพื่อนอยู่ด้วยสักคนหนึ่งก็อุ๊ย อุ้ย อุ้ย เฮ้ย หายแล้ว น้องเจนนี่ไม่เห็นเรา ใช่ไหม โอเค ตัวนี้น่าจะไม่ว่าอะไรหรอก เอาไม่เห็นอีก แม่งกูทิ้งเลยแล้วกัน โอ้ เอ้า หายไปพอดี ว้าว เดี๋ยวก่อนนะ คือเราตั้งใจจะเอาวิลเลเจอร์กลับบ้านอ่ะแล้ว มันไปตีเฉยเลยเอ้ยสู้มันนั่นแหละเอ้ยโคตรดีเลยคือระหว่างทางกลับเนี่ยเราจะเอาวิลเลเจอร์กลับด้วยไงให้มันไปเป็นการ์ดหรือไปเป็นเพื่อนเราหน่อยนะครับเผื่อมีอะไรเนี่ยมันจะได้ช่วยเรานะครับแต่ว่าระหว่างที่เราอุ้มมันเนี่ยทำให้เดินช้ามากเลยตอนนี้ก็มืดมากแล้วรีบกลับกันไปดีกว่า โอ้ยมาพร้อมกันสองตัวแบบนี้ก็ไม่ไหวด้วยแต่ก็รู้สึกว่ายังไม่อยากนอนนะครับเพราะว่าไม่งั้นมันก็คงจะสบายเกินไปปะผมก็เลยตัดสินใจนะครับเอาเหล็กที่มีเนี่ยคราฟปืนขึ้นมาแล้วก็จะลองสู้กับมันดูนะครับไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่าอูวิวแล้วอูวิวแล้ว ฮะ ฮะ ผมเห็นมันมุดลงไปข้างล่างอุ้ยเอ้าแม่งเอ้ยไม่ไม่กี่มุดไม่ใช่เหรอวะ อืม เอ้ยอืม ลูกซอง โอ้ย มันมุดพื้นออกมองอะไร อืมมองอะไรครับ เดี๋ยวก่อนนะผมว่าตอนนี้มันเริ่มแปลกๆแล้วว่ะ มันไม่น่าจะเกิดรัวขนาดนี้นะ แล้วนี่ใครเนี่ย ไม่รู้ว่าเขาตามมาทำไมนะครับแต่ว่าเขายังไม่ทำร้ายเราเลยนะ เอาหนีว่ะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหนีไปไหนครับว้าหายเฉย มีตรงนี้อีกตัวหนึ่งด้วย คืออะไรอ่ะ อุ้ย น่าจะเป็นแบบคนสะกดรอยตามนะครับแต่ว่าไม่ทำอะไรเราหรือเปล่า โอ้ยมันเริ่มแปลกๆแล้วว่ะ โอ้เราสามารถเอาปืนผลักแบบนี้ได้ เดี๋ยวไปยิงดีกว่าครับโคตรเบาเลยอุ้ยอุ้ยใครตีเรา อย่าพึ่งอย่าพึ่ง อ๋อ skeleton ยิงและหลังจากที่เราลาดตระเวนรอบๆบ้านของเรานะครับจนถึงเช้าเนี่ยก็ไม่ได้เจออะไรที่มันผิดปกติแล้วนะครับแต่นั่นนะครับก็ทำให้ผมพบความจริงบางอย่างคือแม่งเกิดตอนเช้าได้ครับมันเกิดตอนเช้าได้เฉย โอ้ยแล้ว นี่ตอนนี้เราคือเราไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ครับเดี๋ยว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 อุ้ย เอาดีเดี๋ยวก่อน ทำไม ทำไมมันอึดจังวะ เหมือนมันจะแข็งแกร่งขึ้นบ้างแล้วไข่ โอ้โอ้อูอูวิวอูวิวอูวิว นี่ช่วยหน่อยครับท่าน โอ้ ไม่ร่างกายมันบิดเบี้ยวแบบนั้นล่ะเหมือนยิมนาสติกเลยอ่ะแขนนี่หักไปหักมาได้ด้วย ไปเพื่อน จัดการ ไม่ผิดผิดตัวผิดตัวตัวนี้ตัวนี้นั่นแหละ อุ้ยคือเป้าหมายเนี่ยผมนึกว่ามันจะล็อกแค่ผู้เล่นนะครับมันล็อกชาวบ้านด้วยเฮ้ยอย่างนี้เจ๋งอย่างนี้เจ๋งเลยใครเอาวันนี้ไปเล่นนี่คือโหลด mod ชาวบ้านมาด้วยนะชาวบ้านแบบเป็นเนี่ยเป็นกาดอย่างนี้นะครับ นี่ไงช่วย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 ก่อน อย่า นั่นแหละเขาเป็นพลธนูนะครับเขาต้องไปตั้งหลักยิง ดูครับดูความเร็วในน้ำครับ ดูฮะหนีทางน้ำนี่เราไม่รอดนะครับ เอาไปไหนแล้ววะน่ะ อุ้ยตรงนั้นมีอีกคนนึง let's go เอ้ยเป็นไง จัดการเสร็จปุ๊บกินขนมปังอันนี้ก็จะเป็นห้องฐานทัพลับใต้ดินของเราครับ เวลาเราจุกบนบ้านเสร็จใช่ไหมถ้าเกิดมันมาเยอะเนี่ยเราไม่รอดปุ๊บเนี่ยเราจะกระโดดลงมานะครับก็เป็นทางลับนะครับเพิ่มเติมจากบ้านเรามานี่แหละซึ่งผมก็อยากทำให้ห้องมันโปร่งนะฮะก็เลยจะเอาเป็นกระจกสร้างแทนละกันครับจะได้เห็นการเคลื่อนไหวของน้องนะครับก็การเอาชีวิตรอดครั้งนี้เราจะมาโชว์วิธีการจัดการมันให้อยู่หมัดนะครับแบบเล่นคนเดียวก็สามารถเล่นได้ครับอันนี้จะเป็นแบบทดสอบแรกนะครับก็คือเราจะทำเป็นทางแบบบล็อกเดียวอย่างนี้นะครับฝั่งซ้ายอย่างที่ทุกคนเห็นนะฮะแล้วก็ฝั่งขวานี่เราจะเอาไว้วิ่งนะครับเรามาดูกันว่าน้องเนี่ยสามารถคลานย่อตัวได้เร็วแค่ไหนแล้วก็ถ้าเกิดเกิดฉุกเฉินขึ้นมาเนี่ยเราก็จะแม่งแม่งมาจริงด้วยชิบหายแล้วอุ้ย อืมมา เฮ้ยแม่งหนีว่ะ หนีแบบไอ้คุก <laughs> อุ้ยมาได้ไงวะ อุ้ยทำไมมันมันมันดูชำนาญทางกว่าเราจังวะ เออเอาดิ อย่างนี้ทั้งวันยังได้ <laughs> เฮ้ย เอ้ย ทำลายบล็อกไม่ได้อุ้ยแม่งตีทะลุกระจกเฉยเลย โอ้ยทำลายบล็อกไม่ได้แล้วมันน่ารักอย่างนี้นี่เองว่ะน่ารักตรงไหนวะ โอเค ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ซึ่งแน่นอนครับความสนุกของเรายังไม่จบเท่านี้ฮะเดี๋ยวทำทางยิงปืนดีกว่าเดี๋ยวก่อนนะเหมือนได้ยินเสียงอุ้ย ชิบหายละอยู่ข้างหลังกูแน่เลย ไม่ได้การละ ชิบหายมันมันวิ่งเร็วมาก ถึงเวลาทดสอบทางลัด ขึ้นต้นไม้มีรูตรงนี้โดดโดดชึบลงมาแล้วก็ไปทางนี้ หายไปแล้วอุ้ยโอ้ มาดีมาดี ได้ผลนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำทางห้องใต้ดินเพิ่มอีกนิดนึงนะครับเอาเป็นตรงโซนยิงปืนนะครับเราจะให้น้องเนี่ยวิ่งยาวมาแล้วเราก็ในระหว่างนั้นเราจะได้มีโอกาสที่จะหันไปสวนได้นะครับตอนนี้เราใช้เป็นลูกซองแล้วก็ปืนพกเดี๋ยวเราจะต้องไปคราฟ เอ เค ด้วยปะแล้วก็น่าจะจบที่ อาร์ พี จี นะครับนัดเดียวน่าจะไหวอยู่นะครับแล้วก็จะมาแปะกระจกอย่างนี้นะครับเวลาเราวิ่งเนี่ยจะได้เห็นว่ามันไปถึงไหนละ ก็นัดอึ๊กมา ได้เลย <laughs> ตอนแรกๆนี่คือเรากลัวมันเอาเอาหาย เฮ้ยมามามา นี่ปิดไว้ก่อน จะยิงทันเปล่าวะ ผมว่ายิงไม่ทันแน่เลยวะ โอ้ คือตอนนี้เริ่มรู้สึกไม่ค่อยกลัวแล้วนะครับหลังจากที่เราจัดการมันไปหลายครั้งแล้ว ก็มันน่าจะเน้นความน่ากลัวมากกว่าแต่ความโหดเนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าตอนนี้เรามีของแล้วไง <laughs> ช่วงต้นเกมทำเราไว้เยอะนะฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยคลานเข้ามาแบบนี้เหรอ โอ้ย ไปแล้วครับ สวยสวยสวยเดี๋ยวเราแปะกระจกเสร็จปุ๊บเดี๋ยวก็เดี๋ยวมาโชว์กันนะครับว่าเราจะวิ่งยังไงกันบ้างเรามาทำทางออกกันดีกว่านะครับทางออกนี่คือจะออกไปสู่ข้างบนพื้นดินเลยนะครับเราจะวิ่งวนอยู่อย่างนี้เลยครับจนกว่าว่าเราจะหันไปสู้กับน้องเนี่ยชนะนะครับ โอเค สวยแปะบันไดสักหน่อยครับเพิ่มความเร็ว เอ้ยดูดีนะ ดูดีเลยแหละ นี่ครับวิ่งอย่างนี้ได้เลย เนี่ยเฮ้ยทำไมรู้สึกได้ยินเสียง ใช่ไหมผมไม่ได้ตาฝาดใช่ปะ นี่ไงได้เวลาครับได้เวลาลองของแล้ว วิ่งมาโอเคเราจะวิ่งลงอย่างนี้ มันวิ่งเร็วกว่าเรานะครับอย่าลืมอุ้ย มันวิ่งเร็วกว่าเราอุ้ยจุ๊บโอเค มันวนครับมันวนไม่รู้วนไปทางไหน หลังหรือหน้าไม่รู้ หลังหรือหน้าไม่รู้ หลังอุ้ยเหลือครึ่งหัวใจ เฮ้ย ทำเองแล้วลงงงงงเองว่ะ ไปไหนแล้ววะ เฮ้ย รอบนี้น่าจะหายจริง รวมความมั่นใจครับ โอเคไม่มีเสียง และข่าวร้ายของเราก็คือเอ่อเราไม่มีลาพีส ต้องไปลงเหมืองอีกแล้วเหรอวะ ไม่มีปัญหาครับขุดลงไปเลยแล้วกันเพื่อความเร็ว โอเคอู้ชูเหี่ยวมาแต่ไกลเกือบละเกือบเห็นคนไทยบินได้โอ้ยมืดซะด้วยไงมองอะไรไม่ค่อยเห็นเรามาเอาแค่ลาพิสอย่างเดียวแล้วก็ถ้ามี diamond เดี๋ยวจะเอาติดตัวกลับไปด้วยนะครับจะได้สร้างชุดเกราะอะไรแบบนี้ เรารีบเลยดีกว่า อืม diamond ว่ะ ว้าวว้าว โอเคครับตรงนั้นมี diamond อีกอันนึง แล้วก็ อุ้ย อู่วิว อู่วิว หูฝาดหรือเปล่า อู่วิวอยู่ไหน อู่วิวอยู่นี่หรือเปล่า <laughs> อย่านะ อย่า นี่ไงเห็นกูด้วย ถ้าเกิดมันอยู่ไกลมันจะยืนจ้องเรานะครับจนกว่าเราจะหันหลังแต่ถ้ามันอยู่ใกล้นี่มันจะโจมตีเลยฉันอ่าน pattern นายออกหมดแล้วล่ะ เราจะสร้างแบบนี้น้องวิ่งเร็วมากนะครับอย่างนี้น่าจะ วิ่งแล้วตกลาวาเองหรือเปล่ามานี่มา อยู่ไกลยิงไม่ค่อยได้นะครับเปลืองกระสุนกระสุนมันกระจายไปหน่อย อุ้ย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  โอเค ไปไหนแล้ววะ มาสิ เอ๊ะ เฮ้ย ว้าย ไม่ฉลาดเอาซะเลย ไปเอา diamond กันดีกว่าครับแล้วก็รีบกลับบ้านไป craft เอ เค แล้วออกไปลุยกันครับ ก่อนที่เราจะเจอไอ้เจ้า fake player นะครับไอ้หน้ากากสีขาวเนี่ยโจมตีเรานะครับ นี่ฮะหลังๆเนี่ยมันจะเริ่มวางกล่อง craft วางของอะไรแบบนี้ไปเรื่อยนะครับมันคือผู้เล่นปริศนานะครับที่ไม่ได้มีตัวตนอยู่จริง มันจะวางแบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นกล่อง craft วางเตาเผาอะไรแบบนี้นะครับค่อยๆยึดพื้นที่ไปคือมันจะสื่อว่าคือมันอยู่แถวเนี้ยเอาง่ายๆ พูดไม่ทันขาดคำก็นั่นแหละครับผมโดนไอตัวหน้ากากนั้นโจมตีทีเดียวนะอุ๊ย นี่ฮะ ตอนแรกอะผมไม่รู้ไว้ว่าเอ๊ะใครวางไฟวะใครวางกล่องคาวะผมบอกซึ่งผมก็ไม่ได้วางนะ ก็คือไอตัวนี้นะครับมันเป็นคนวางเว้ยซึ่งผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันทำอะไรได้บ้างแต่ตอนนี้ครับเราคราฟ เอ เค ได้ละพร้อมกับกระสุนอีกนิดหน่อย แล้วก็ ทำกล้องด้วยครับติดกล้องไว้เลย ตอนนี้คือเราอัปเกรดแล้วนะครับจากเป็นลูกซองธรรมดาตอนนี้เราสู้ระยะไกลได้สบายแล้วไปเราไปลุยกันดีกว่าครับ มา ฝนตกซะด้วย นี่ซอมบี้อ่ะอืม ชิวๆครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยี่กำลังจิบน้ำเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เมื่อกี้ผมกำลังจะกินน้ำจริงๆก็เนี่ยเกือบแล้วสำลักตายได้เลยนะ โอ้โหแม่งอ้อมเฮียมันมันมันชำนาญทางกว่าเราอีกอะ มาดิมา มาได้เวลาลองทางใหม่แล้ว ตามมาให้ทันสิ มาเลย จะไปไหนจะไปไหน อืม เฮ้ย เฮ้ย โอ้เขามีอีกตัว มัน จะไหววะ น่าจะยิงต้านมันได้ อีกตัวครับ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะฝนตกหรือเปล่า เธอถึงได้มีใจให้ฉัน เคเคเลยเคเลยวิ่งเร็วมากวิ่งเร็วมาก ว้าย แต่สิ่งที่แปลกที่สุดเลยนะครับคือ ทุกคนลองสังเกตดูตอนนี้ดูดีๆนะครับ หลังจากที่ผมจัดการ skeleton ตัวนี้เสร็จเนี่ยแล้วก็ไปตัดไม้นะครับเพื่อที่จะไป craft บาซูก้าแต่อยู่ๆนะฮะมันก็เกิดแบบนี้ขึ้นเว้ย คือมันมีเสียงประหลาดๆนะครับแล้วอยู่ๆเนี่ยท้องฟ้าก็กลายเป็นตอนกลางคืนนะครับเสร็จแล้วก็มีกล่องปริศนานะครับมาตั้งอยู่แถวๆบ้านผมนะก็ยังไม่เข้าใจนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่รู้สึกว่าไม่ดีแล้วล่ะไม่ดีแน่ๆระหว่างที่ผมกำลังค้าบาซูก้านะครับผมก็ไปศึกษาเพิ่มนะครับว่ามันคือ mod อะไรกันแน่นะครับซึ่งเจ้าของ mod เนี่ยก็ไม่ได้บอกเรื่องราวของเจ้า Cave Dweller ให้เราฟังเลยนะครับเขาแค่บอกว่าอยากให้การลงไปในถ้ำเนี่ยมันตื่นเต้นมากขึ้นก็ตามนั้นเลยครับเราได้ อาร์ พี จี มาแล้วบาซูก้าของเรา มีอยู่สามลูกครับใช้ให้มีประโยชน์ที่สุดนั่นไงครับกล่องที่ผมหมายถึงเนี่ยอยู่ๆมันก็ไปตั้งอย่างนั้นเลยเว้ย แสดงว่าไอ้ไอ้หน้ากากไอ้หน้ากากแมนอยู่ใกล้ๆแน่ๆโอเคครับเราก็ไม่มีของให้ด้วยโอ้ขี้งกขี้งกมากเดี๋ยวทุบทิ้งเลยแล้วกันไม่คงไม่โกรธใช่ไหม <laughs> ทุบๆเลยแล้วกัน อึ๊บ โอเค ว้า ปกติปกติดี ไม่มีอะไรไม่มีอะไร ตอนนี้ไม่ต้องกลัวครับ โอ้โหพอครับ อาร์ พี จี เสร็จไม่ค่อยเจอใครเอ้ย อะไรอะ อะไรอะเมื่อกี้ ใช่ปะเห็นแขนแบบยาวๆอะ ผมไม่กลัวครับบอกเลยไม่กลัวเว้ยมาเลยมาเลยยิงไม่โดนยิบหายแล้วเปลี่ยนกระสุนไม่ทันแน่เลยเพราะมันวิ่งเร็วมากเออ โอเคอีกลูกนึงอีกลูกนึงยังไงโอ้โห ตอนนี้ใจผมแบบมันมัน มันไม่ไหวว่ะ มันขนลุกมากอะ เอาเป็นว่านี่คือการมารีวิว mod ให้ทุกคนดูกันนะครับเพื่อที่จะตั้งใจจะเอาชีวิตรอดครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแต่ว่ามันไม่ได้มี challenge อะไรให้น่าทำเลยนะครับก็มีแค่เจนนี่กับอะไรนิดๆหน่อยๆแถมเราก็เอาชีวิตกันไม่รอดด้วยครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์ด้วยแล้วก็คอมเมนต์กันว่ารู้สึกกลัวไหมหรือว่าแรกๆกลัวแล้วหลังๆไม่กลัวลองคอมเมนต์มาแชร์กันได้นะเดี๋ยวผมลงไปตอบกลับนะครับส่วนคลิปไดโนเสาร์สองร้อยวันเนี่ยกำลังอยู่ในขั้นตอนการผลิตนะครับอดใจรอสักหน่อยแต่ถ้าอยากให้ผลิตได้เร็วขึ้นนะครับกดไลค์คลิปนี้กดเดี๋ยวนี้เลยกดติดตามด้วยเจอกันครับ